เฮีย
นั่นแหละ
กูถามจริงเถอะ
เรียบร้อย
ไอ้รถชาวบ้านไอ้ส้นตีน
เอ้ย
รถชาวบ้านที่เหยียบคนดิ
มันไอ้เฮียดูมันจอดดิ
อยู่
เฮ้ย
จอดกลางทาง
หัวร้อนหัวร้อน
เออมันจอดขวางสะพานน่ะ
พอมันชนแล้วมันไม่ไปไหนอ่ะ
ไอ้คันนี้คือแบบ
จอดไอ้เกียร์มา
เออ ไอ้เฮียจอดแบบสะพานแคบอะสะพานตรงก่อนเข้าอุโมงค์อะ มันจอดขวางเลย มันไม่ควรไง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เฮียมันมีครั้งนี้แหละที่มันแบบ
เหี้ยมาก
จอดแล้วรีแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรก็ยังอยู่ที่เดิม
ถ้าพูดถึงไอ้น้ำนี่เพลงอะไร
ไอ้คอกแคก
กวนตีนเข้ามาแม่
กูนึกว่าวงไอ้น้ำ
อากาศมันไม่ฟิกเออ มันไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าฝนถ้าหิมะนะบันเทิงแล้ว
ฝนตกถนนลื่น
เหี้ยอะไร
ต้องรักเธอวันไหว
เนี่ย
ฉันต้องรักเธอวันไหว
เท่เท่ แล้วเมื่อไหร่มันร้องเพลงมันขึ้นมาที่ฟีดแล้วนี่
จริงจริงไม่ตึงไง
คือถ้าไม่มีไอ้รถชาวสวนชาวไร่อะ
เออไอ้แบบ ต้องบิดแต่เนาะ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เหี้ยเอ้ย
ไม่มีทางตกไม่ยิงรับเลย ตกเขาอีกกูแซงไปแล้วไอ้เหี้ย ตียับเลย
ไอ้เหี้ย
ตียับเลยตั้งแต่ไอ้ชนต้นไม้ตรงนั้นมา